สบายดีท่านผู้ชม พบกับ Terry Laos Tours มื้อนี้อากาศอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เป็นครึ้มๆเนาะ มีฝนยิบๆลงมา และมื้อนี้เราจะพาเลาะหลิ้นเลาะกินอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ ช่วงนี้ก็อาหารจีนกำลังมาแรง ร้าน Mala hot pot เป็นอาหารที่ค่อนข้างหรูหราหน่อยหนึ่ง มีราคาแพงหน่อยหนึ่ง แต่ว่าคนเวียงจันทน์นิยมไปกินขนาดเนาะ และมื้อนี้เราจะพาไปกิน Mala hot pot แล้วก็ไปเลาะซื้อเครื่องอยู่ที่ห้างไอเต็กเนาะ อันนี้เป็นพิกกี้บี เป็นอาหารกินหลิ้นประเภทใหม่ที่กำลังได้รับความนิยม สำหรับคลิปนี้สิเป็นจั่งใด เรามาติดตามชมนำกันเลย Try me มาเด้อ ไผอยากไผอยาก try me เวียงจันทน์มื้อนี้ฝนตกรินนะ มื้อนี้เราออกมากินข้าวอยู่แถวแถวบ้านฮ่องไก่แก้วเนาะ แถวนี้จะมีร้านมาล่า Mala hot pot อันนี้บ่แม่น อันนี้มารู อันนี้บ่แม่นมาล่า มาล่าร้านนี้เนาะ ร้านใหญ่เดะ แถวบ้านฮ่องไก่แก้ว มาล่าเดี๋ยวนี้หั้นอยู่เวียงจันทน์นี่มีหลายร้านมีหลายสาขาเนาะ คนนิยมมากินขนาดเลย เขาเปิดสิบเอ็ดโมงฮอดสิบเอ็ดโมงเช้าเนาะ สิบเอ็ดโมงกลางวันน่ะ ฮอดสิบโมงกลางคืน ผู้หนึ่งน่าจะตกประมาณสองแสน Mala hot pot บุฟเฟ่ต์ โอ้ โอ้ บรรยากาศข้างใน โอ้ ทางใน ชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ขึ้นมาชั้นสอง
เก็บ
เอาลุยลุยลุยแก่งผู้เบา <laughs>
รีวิวไหมรีวิวให้ เอฟ ซี บ้างไหม
ผมบังคับว่า
อืม ตับ
เอาหลายหม้อได้ตกลงว่ากินหม้อได้ อันนี้ค่อยมาเก็บอันนี้นะ
โอ้วิวดันลม สองแสนเก้าพัน ผู้หนึ่งสองแสนเก้าพันเนี่ย
โอ้วะ
เออแต่ว่าไปกินอยู่ปากซัน
อ๋อ
ถึงขั้นมี เอฟ ซี เนี่ยบ่แม่นง่ายเนาะ
ซื้อพริกกีบี
มันมีอันน้อยสองหาอันใหญ่สามสิบเจ็ดเจ้า อันใหญ่เขาจะแถมเป๊ปซี่นำ
เอาอันน้อยเอาอันน้อย
อันน้อยสาม
พริกกีบี พามากินพริกกีบีเด้อบัดนี้โอ้เป็นตาแซ่บหอมกรุ่มเลย หน้าทางเข้าไอเต็กชั้นหนึ่ง เคยกินบ่แบบนี้เนาะ
ไปสอนว่ามันคือ
พริกกีบีนี่เป็นของลาวหรือของไทยหรือของจีน
อันนี้ของลาว
ของลาวบ่อ๋อ
ลาวเป็นคน มีอันน้อยสองหาอันใหญ่สามสิบเจ็ดอันใหญ่จะแถมเป๊ปซี่นำ
แม่ อันนี้หมูเนาะหมูปิ้งปิ้งใส่เครื่องปิ้งไฟฟ้าโอ้คำยามหนาวนี่คักอยู่ได้เฮ็ดเวียกอยู่นี่ยามร้อนแล้วร้อนแรง
ไหน
อันนี้ได้เท่าใด
อ๋อ มันเป็นปังเจ้าเป็นปังของข่อยแบบนี้ อันนี้ไม่ได้ขาย
<laughs> นึกว่าขาย
อันนี้มาปิ้งปัง
เออเห็นเจ้าอยากปลาทูอยู่ <laughs> เลยถามเลา <laughs> ลูกบ่ได้มานำเนาะ เลยซื้อไปฝากเขาเจ้า อยู่นี่จะมีร้านกะแลมกับพริกกีบีพริกกีบีก็คล้ายๆเบอร์เกอร์เนาะแต่ว่ารสชาติดีเดะแซ่บเดะใครบ่เคยลองมาลองเบิ่งเนาะแซ่บดีพริกกีบีเขาเจ้าจะใส่ไส้ซี้นหมูผักเนาะแล้วก็หยอดมายองเนส เอาอันเดียวบ่บ่ อยู่หน้าทางเข้าไฮเทคชั้นหนึ่งเนาะ ก็มีหนองปลา มีบ่อเลี้ยงปลา ปลาคาร์ฟ เขาเจ้าเลี้ยงไว้อยู่นี่นะ ปลาหลายๆนี่มีตัวใหญ่ โอ้ใหญ่ขนาดนี้ ตัวนี้ใหญ่
โอ้ ใช่บ่
ตัวนี้ก็ใหญ่
โอ้ตัวใหญ่เลยนะ ใหญ่บ่ ใหญ่บ่
งามปลานี่ งามหลายปลาคาร์ฟ เขาว่ามีอายุยืนฮอดซาวปีพู้นน่ะ บ่แม่นธรรมดาเดะปลาคาร์ฟ